คือเราได้แค่กระตุ้นแต่ ก็ใช้ตัวด้านนอก
ครับ ประพฤติแต้รัตนชัยอายุหกสิบเจ็ดปีมาเล่นคู่ผสม รุ่นอายุหกสิบบวก
สุนีแต้รัตนชัยนะคะรุ่นอายุหกสิบสี่มาเล่นคู่กับ คุณพ่อของคุณพ่อค่ะ
ผมสุรชัยมักสศิธรแข่งรุ่นอายุหกสิบบวกประเภทคู่ผสมและก็ชายคู่
สวัสดีครับพรโรจน์บัณฑิตพิสุทธิ์ลงแข่งชายเดี่ยวรุ่นหกสิบเอ็ดบวก
ชื่ออาจารย์ณรงค์วณิอิสระกุลครับ ลงชายเดี่ยวกับชายคู่รุ่นหกสิบครับ
ครับชื่อตะวันหัวสุริยาครับแข่งรุ่นชายเดี่ยวสามสิบหกถึงสี่สิบปีครับแล้วก็ชายคู่สามสิบหกถึงสี่สิบปีเช่นกันครับ
นะฮะก็เตรียมตัวซ้อมกันมาตลอดอยู่แล้วฮะเพราะว่าเหมือนก็ได้ตีตีกันมาทุกเย็น
ฟิตซ้อม ปั่นจักรยานวันสี่สิบกิโล
มีทำร่างกายมาพอสมควรครับก็เพราะว่ามันเป็นการคัดที่ที่หนักพอสมควรเพราะว่าทั่วประเทศก็คือจะมาทุกคนแบบเตรียมพร้อมมาคัดตัวเพื่อเป็นตัวแทนประเทศไทยครับ
บรรยากาศก็ตอนนี้ก็รู้สึกคึกคืนดีฮะเพราะว่าคนเริ่มมาแข่งมากขึ้น
ดีใจครับวันนี้ได้มาเจอเพื่อนรุ่นเก่าๆที่มาแข่งบรรยากาศ สนุกสนานดีครับ
วันนี้คนให้ความสนใจเยอะก็มาสมัครกันเยอะใช่ไหมคะก็เลยก็ต้องมีการคัดตัวนะคะ
ก็จะเจอนักแบดรุ่นเก่าๆครับพวกแชมป์เก่าเยอะครับเพราะว่า ก็จะเป็นแบบว่ามือดีๆที่จะมาเตรียมตัวมาคัดตัวนะครับเยอะเยอะพอสมควรครับก็คึกคักมากครับวันนี้ก็คนเต็มสนาม
ได้เจอเพื่อนเก่าหมดเลยเพื่อนเก่าๆที่มากันเต็มเลยครับ
ก็อยากจะเชิญชวนว่าเดือนกันยานะคะ
กันยา
ก็จะมีแข่ง แต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะคลาสสิกไหม
จะได้
<laughs> แต่ก็จะพยายามนะคะพ่อบอกว่า ตีเต็มที่เลยป๊าป๊าตีให้เหมือนตีธรรมดานั่นแหละ
เออ
ก็ให้กำลังใจตัวเองว่า ทำให้ดีสุด
เชิญไปชมและเชียร์วันที่ เจ็ดถึงสิบสี่ กันยายนนะรายการ World Senior เชียร์กันเยอะๆครับ